สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักและเคารพทุกๆท่านครับ วันนี้เราพบกันวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ก็ยังมีความมุ่งมั่นตั้งใจเหมือนเดิมนะฮะ อย่าพะวง จากการที่ผม ไม่ได้ไลฟ์สดบ้าง ไม่ได้เข้าไปคุยในกลุ่มบ้าง ไม่ได้ไลฟ์ทาง TikTok บ้างนะฮะ เนื่องจากว่าเมื่อวานนะวันที่ สิบ ตุลาคม อย่างที่ผมได้เรียนไปแล้วนะครับว่า ไปถ่ายทอดสด ที่สหกรณ์ออมทรัพย์ตำรวจเชียงใหม่จำกัดนะฮะ เพื่อหาเงิน ในการเดินทางที่จะไปประชุม เพราะเราเองก็ไม่ใช่คนร่ำรวยอะไรนะครับ แต่มีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะทำเพื่อชาติเพื่อบ้านเพื่อเมือง เพื่อพ่อแม่พี่น้องประชาชนอย่างนี้มาโดยตลอด บ่อยครั้งที่เราได้เงินมาเราก็ ไปช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องนะฮะ เกี่ยวกับเรื่องของความ ได้รับ เกี่ยวกับ ปัญหาต่างๆนะฮะ นี่ก็เตรียมเสื้อผ้าไว้จำนวนหนึ่งนะกำลังเตรียมหา ข้าวสารอาหารแห้ง เพื่อที่จะช่วยพ่อแม่พี่น้องที่อำเภอเวียงแหง จังหวัดเชียงใหม่ อันเนื่องมาจากว่าปีนี้น้ำท่วมหนักนะเสียหาย อย่างหนักเลยสามหมู่บ้าน ทีนี้อากาศของอำเภอเวียงแหงเนี่ยมันค่อนข้างหนาวครับหน้าหนาวหนาวมากนะฮะ เวลาอาบน้ำตอนเช้าเนี่ยนะบางปีเนี่ยอย่างช่วงปีนี้เนี่ย ถ้าปีไหนน้ำมากเนี่ยอากาศจะเย็นจัด นะครับเวลาอาบน้ำเนี่ยเหมือนกับน้ำเอาน้ำใส่ขันอลูมิเนียมแช่ช่องฟรีซนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เตรียมเสื้อผ้าที่จะไปแจก เพราะว่าเราช่วยเหลือมาโดยตลอดนะทั้งเรื่องข้าวสารอาหารแห้งเรื่องเสื้อผ้า ที่ได้รับการสนับสนุนจากพ่อแม่พี่น้องประชาชน ทั้งพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวไทยแล้วก็พี่น้องชาติพันธุ์ ที่ร่วมกันบริจาคเข้ามา แต่ช่วงปีสองปีมานี้นะฮะ ประเทศไทยเรากำลังวุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องของแรงงานพม่า นะก็ถูกกลุ่มชาติพันธุ์ก็ถูกทอดทิ้ง อย่างวันนี้นะฮะเดี๋ยวเราก็จะไปทำงานที่สำนักงาน นะครับตอนนี้ที่ออก อากาศอยู่เนี่ย เราอยู่ที่บ้านนะเดี๋ยวสักครู่เราก็จะเดินทางไปสำนักงาน แต่ก่อนจะไปเราอยากจะบอกอย่างนี้ครับว่าณเวลานี้เนี่ยนะฮะเรายังเดินหน้าเต็มที่ และแน่นอนวันที่ สิบเก้านะตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เราจะไปร่วมประชุมกันที่วัดไร่ขิง ซึ่งท่านท่านชัชวาลได้จัดเตรียมสถานที่ ข้าวปลาอาหารรองรับแล้ว ทีนี้ในกลุ่มของเรานะฮะกลุ่มพิทักษ์ชาติราชบัลลังก์ ใครที่เป็นแกนนำนะที่จะไปร่วมก็ช่วยแจ้งทางน้องอ้อด้วย ว่าจะไปร่วมกี่คน เพราะมันจะ ได้เตรียมเกี่ยวกับเรื่องของที่พักสำคัญมาก เพราะที่พักมีไม่มากนะฮะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้มีที่พักไม่เช่นนั้นเนี่ยก็จะมีปัญหาตอนไปถึงนะครับ ประกอบกับวันนี้นะเราได้ข่าว จริงๆได้ข่าวมา สองสาม วันแล้วเกี่ยวกับเรื่องของหน่วยงานต่างๆเริ่มออกมาขยับ ในการปราบปรามในการตรวจสอบนะแรงงานต่างด้าวพม่าที่ผิดกฎหมายนะครับ แต่ก็ยังไม่เห็นมีการจับกุมแล้วก็ส่งกลับสักเท่าไหร่ตรงนี้เราก็สงสัยอยู่แล้วก็ติดตามอยู่ ถามว่าทำไมเราต้องมาดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องนี้ อันเนื่องมาจากการกระทำของตัวเขาเองนะฮะ เราต้องแยกคนมาเป็นสองกลุ่มนะสองกลุ่มแรกนะฮะสองกลุ่มแรกก็คือแรงงานพม่า ส่วนแรงงานที่เป็นพม่าแล้วถูกกฎหมายนั้นเนี่ยนะฮะเราก็ให้เขาดำเนินชีวิตโดยปกติสุข เราไม่เข้าไปแตะต้องถ้าในกรณีที่ไม่ออกมีออกมาเคลื่อนไหวเรื่องอะไรที่มันก่อความเสียหาย หรือกระทบเกี่ยวกับเรื่องของความมั่นคงของชาติของบ้านของเมืองเรานะฮะเราก็ให้เขาทำงานโดยปกติสุขนะครับเราไม่แตะต้อง แต่ที่เราคัดค้านก็คือลูกที่เกิดในเมืองไทยแล้วต้องได้สัญชาติไทยอันนี้เราคัดค้านแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์นะครับเราไม่ต้องการและเราต้องการที่จะให้คนที่คนใดก็ตามท้องต้องออกกลับไปคลอดที่ประเทศต้นทางของตัวเองนะครับส่วนแรงงานต่างด้าวที่ผิดกฎหมายนะฮะเหมือนกับประเทศอิตาลีนะครับในอดีตที่ผ่านมาเขาก็มีแรงงานอย่างเนี้ยเข้าไปเยอะมากนะมีต่างด้าวเข้าไปในประเทศเขาเยอะมากเขา set zero เลยครับอันเนื่องมาจากแรงงานไอ้ต่างด้าวต่างๆเหล่านี้เข้าไปก็แย่งอาชีพของประชาชนในพื้นที่เขาเหมือนกับลังที่เกิดขึ้นกับประเทศไทยในขณะนี้แหละครับและเขาก็ set zero ฮะพอเขา set zero เสร็จเนี่ยนะเหมือนกับว่าเศรษฐกิจเขาพุ่งทะยานนะชั่วพริบตานั่นก็คือพื้นที่การทำมาหากินพื้นที่ในการทำมาค้าขายนะในการประกอบอาชีพต่างๆกลับมาสู่ประชาชนของเขาในทันควันแล้วเศรษฐกิจของเขาก็หมุนเวียนดีขึ้นอย่างรวดเร็วเช่นเดียวกันครับที่เราออกมาเรียกร้องและผมพูดเสมอว่าถ้าเราเคลียร์พื้นที่หรือ set zero นะฮะพูดภาษาอังกฤษกับเขาบ้างเดี๋ยวเขาจะหาว่าโง่นะฮะก็งูปลาปลา เอ บี ซี เนี่ยไม่ได้เก่งอะไรมากมายหรอกถ้าเรา set zero พื้นที่เกี่ยวกับเรื่องของการทำมาหากินของต่างด้าวที่ผิดกฎหมายนะครับออกไป set zero นายทุนจีนที่เข้ามาสร้างเห็นไหมอย่างที่กรณีมีข่าวที่ว่าสร้างโครงการอะไรที่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยขนาดศาลสั่งให้หยุดแล้วมันไม่เชื่อมันยังสร้างต่อคนงานสองสามร้อยคนนะฮะเป็นคนจีนทั้งหมดไม่มีคนไทยเลยไอ้อย่างนี้เนี่ยนะไม่ว่าพม่าหรือจีนเราก็ไม่ต้องการที่จะให้อยู่ในประเทศไทยในลักษณะอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเรา set zero ตรงนี้ออกไปเสร็จปั๊บเรียบร้อยเนี่ยนะคนไทยก็จะมีอาชีพกลับมาเหมือนเดิม กลุ่มแรงงานต่างด้าวที่ที่ขายแรงงานเขาก็ต้องมาจับจ่ายใช้สอยซื้อหาของกินของใช้ กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยที่ขายของ เงินมันก็หมุนนะภายในประเทศ แรงงานเขาก็ได้ประโยชน์ นะนายจ้างก็ได้ประโยชน์เพราะแรงงานเขามารับจ้างเขาได้เงินเดือนอยู่แล้วเขาได้ค่าจ้างอยู่แล้ว นะนายจ้างก็ได้ประโยชน์จากการจ้างงาน พ่อค้าแม่ค้าก็ได้ประโยชน์จากการจับจ่ายใช้สอยของแรงงาน ต่างคนต่างเอื้อกันอย่างนี้เราไม่ได้ว่าครับ แต่กรณีเข้ามาเพื่อที่จะยึดครอง พื้นที่ในการทำมาหากินทุก อย่างทุกประเภทเนี่ย ตรงนี้เราไม่ต้องการ และนี่คือเหตุผลที่เรา ต้องการออกมาที่จะให้รัฐบาลดำเนินการ Set Zero เราไม่ต้องการที่จะมาเล่นการเมือง เราไม่ต้องการที่จะมาขับไล่รัฐบาล เราไม่ต้องการที่จะไปบีบคั้นรัฐบาลนะแต่เราต้องการออกมาบอกรัฐบาลให้เร่งดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องนี้ มันเป็นผลดีต่อรัฐบาลเอง เป็นผลดีต่อคณะรัฐมนตรี แต่ถ้าไม่ทำแน่นอนฮะเราก็ต้องเรียกร้องหากองทัพ เพราะณเวลานี้อันตรายที่สุดก็คือ ต่างด้าวที่เต็มบ้านเต็มเมือง และปัญหาภัยสงครามที่กำลังลุกลามเข้ามาสู่บ้านเราเนี่ยใกล้เข้ามาทุกขณะ เพราะถ้าเกิดว่าอิรัก อิหร่านกับอิสราเอลรบกันหนักขึ้นมาจริงๆเนี่ยนะก็ปิดช่องแคบฮอร์มุซ แน่นอนฮะ น้ำมันไม่สามารถจะส่งผ่านมาได้ ประเทศไทยน้ำมันขึ้น ค่าครองชีพสูงขึ้น และประเทศไทยคนไทยไม่มีงานทำเพราะถูกต่างด้าวแย่งงานหมด คนไทยนั่นแหละจะตายก่อนครับ จะตายก่อนชาติพันธุ์นะเอ้ยขออภัยฮะจะตายก่อนต่างด้าว เพราะฉะนั้นอย่าหวั่นว่าจะไม่มีแรงงานนะแต่ต้องหวั่นว่า ประเทศไทยจะพินาศ คนไทยจะ เกิดผลกระทบ อย่าไปเอาแต่ใจข้าราชการที่โกงกินชาติบ้านเมืองโดยการแอบเก็บสวยโดยการขนแรงงานต่างด้าวเหล่านี้เข้ามา รัฐบาลต้องทำการตรวจสอบพบว่าใครก็ตามยศระดับไหน นะฮะใหญ่แค่ไหนก็ต้องดำเนินคดียึดทรัพย์นะ ไล่ออกและยึดทรัพย์ครับ เพื่อเอามาเป็นกองทุนให้กับ รัฐบาลให้กับประชาชน เพราะคนเหล่านี้กินเงินเดือนจากประชาชน แล้วก็ไปกระทำในสิ่งที่ผิดกฎหมายทั้งทั้งที่เองตัวเองถือกฎหมาย นะ แล้วก็เรียนไปยังพ่อแม่พี่น้องอีกเรื่องหนึ่งนั่นก็คือเรื่องของทหาร หลายคนบอกว่าทหาร ทำไมไม่ดำเนินการทหารทำไมทหารไม่ กวดขันตามแนวชายแดน ท่านที่พูดเนี่ยนะฮะต้องต้อง เรียนให้ทราบนะผมไม่ได้ไปโต้แย้งท่าน ไม่ได้ไปทะเลาะกับท่าน แต่อยากจะเรียนว่าทหารเขาดำเนินการตรงนี้มาโดยตลอด จับได้ทีสองร้อยคนสามร้อยคนเมื่อจับได้ ทหารก็ทำได้แค่ควบคุมแล้วก็ส่ง พนักงานสอบสวน คือส่งตำรวจ พอส่งตำรวจตรงนี้แหละครับมันไม่ส่งกลับ นะฮะ ตำรวจทำเรื่องทำคดีเสร็จส่งตมตมไม่ส่งกลับตมก็รับเงินแล้วก็ส่งเข้ามาข้างใน อย่างเนี้ย เราจะโทษแต่ทหารไม่ได้ ก็เหมือนการสกัดกั้นจับยาบ้า ทหารเป็นผู้ดำเนินการทหารชี้เป้าชี้เบาะแส ว่ารถคันใดที่บรรทุกยาเสพติดตำรวจจับตำรวจได้หน้าตำรวจได้รางวัลทหารไม่ได้อะไร นะครับ และยาบ้าหายไปแต่ละครั้งเราก็ไม่รู้ ไม่อย่างนั้นยาบ้าไม่เกลื่อนเมืองหรอกครับ เพราะฉะนั้นเราต้องให้เกียรติทหารเพราะทหารเขาทำหน้าที่ทุกอย่าง แต่อำนาจของทหารกฎหมายไม่เอื้ออำนวย ถ้าสมมุติว่าให้ อำนาจของทหารเหมือนตำรวจ จับได้เดินดำเนินคดีเองอะไรเองเนี่ยรับรองได้แหละครับ ว่าสิ่งเหล่านี้จะหมดไป ผมเชื่อมั่นในทหารแบบนั้น นะครับ และปัญหาเรื่องแรงงาน ทำไมเราไม่มองไปที่กลุ่มชาติพันธุ์บุคคลที่ไร้รัฐไร้สัญชาติล่ะครับ คนเหล่านี้สามารถทดแทนแรงงานได้เลย และคนเหล่านี้ไม่เคยที่จะออกมาสร้างปัญหาให้กับประเทศชาติบ้านเมือง ก็มีบ้างแหละครับอย่างเขาบอกว่า อาจารย์เตา ที่จังหวัดเชียงใหม่เนี่ยมีกลุ่มแก๊งของ ไทยใหญ่ ตั้งแก๊งสมุไรไล่ฟันกันไล่กระทืบกัน ตำรวจก็ปราบปรามครับ และคนของไทยใหญ่ก็จัดการปราบปราม โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านพลเอกเจ้ายอดศึก ที่เป็นผู้นำสูงสุดของไทยใหญ่ เมื่อเขารู้เขาทราบเขาก็ตามกวดขันตามจับคนเหล่านี้กลับไปเป็นทหาร แล้วก็ไปอบรม ไม่ให้มีการกระทำใดๆเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นกลุ่มไหนอยู่ตรงไหนก่อปัญหาอย่างไรบอกมา แต่ก็ไม่เคยออกมาเรียกร้องถึงขนาดที่จะต้อง ไปยกเลิกม หนึ่งหนึ่งสอง หนึ่งหนึ่งหก ไม่ออกมาเรียกร้องสิทธิเท่าเทียมของคนไทย นะฮะ ถือว่าเป็นปัญหาเล็กๆน้อยๆแต่ก็ไม่ต้องการให้มี เพราะงั้นก็ฝากไปด้วยนะฮะฝากไปถึงพี่น้องชาวไทยใหญ่ที่อยู่ในประเทศไทยทุกจังหวัดทั่วประเทศอย่ากระทำ พี่น้องชาวกะเหรี่ยงก็เหมือนกัน เราเสียใจนะฮะ ที่กลับกลายเป็นว่ากลุ่ม อาร์ ยู เค เป็นกะเหรี่ยง ทีนี้เป็นกะเหรี่ยงกลุ่มไหนเขาบอกว่าเป็นของ เค เอ็น ยู ตอนนี้เขาก็เร่งดำเนินการจัดการเหมือนกัน นะครับ เพราะฉะนั้นปัญหาตรงนี้แก้ได้ เราจึงออกมา เพื่อที่จะบอกกับรัฐบาล หลังวันที่สิบเก้าเราประชุมกันวันที่สิบเก้าเสร็จหลังวันที่สิบเก้า เราก็จะนำเอาเรื่องราวทั้งหมดนี้นะไปติดตามที่นายกรัฐมนตรี และกระทรวงที่สำคัญสำคัญ และเมื่อเราไปติดตามแล้วเนี่ยนะฮะไม่ฟังเราเราก็จะรวบรวมรายชื่อ ที่ณวันนั้นเนี่ยจะมีทั้งเหนือใต้อีสานตะวันออกตะวันตก นะครับ <coughs> นำมาสมทบ และเราก็จะไปขอพบนะรัฐมนตรีไม่ใช่ฮะ ผู้บัญชาการทหารสูงสุดของกระทรวงกลาโหม นะแล้วก็ผู้นำสามเหล่าทัพ เพื่อที่จะขอให้ทหารออกมาดำเนินการแก้ไขปัญหา แต่ถ้ารัฐบาลดำเนินการให้พวกเรา นะเราก็จะคอยเป็นหูเป็นตาให้ เราก็จะไม่ไปยุ่งเกี่ยวอะไรกับรัฐบาล แต่ถ้ารัฐบาลบอกแล้วไม่ทำไม่ดำเนินการ ปล่อยให้เป็นอย่างนี้ นะแล้วยังแอบทำมาหากินกันอยู่ และยังแอบมีการ ปลดล็อกนะแอบให้ ต่างด้าวผิดกฎหมายขึ้นทะเบียนไอ้อย่างนี้เราเอาไว้ไม่ได้ นะครับเราเอาไว้ไม่ได้ เพราะประเทศชาติบ้านเมืองโดยเฉพาะอย่างยิ่งประชาชน ปีหน้า นะฮะเหตุการณ์บ้านเหตุการณ์เมืองจะหนักกว่านี้ครับ นั่นแหละจะเป็นปีที่เผาจริงถ้าเรายังไม่เตรียมพร้อม เพราะประชาชนจะไร้ที่ทำกินจะไร้อาชีพและประชาชนจะอดอยากแต่ต่างด้าวอยู่ได้อย่างสนุกสนานเฮฮาเพราะเขารับจ้างทำงานได้เงินเขาซื้อของจากพวกเขากินเขาใช้พวกเขาได้เงินแต่คนไทยไม่ได้อะไรตรงนี้แหละคือปัญหาสำคัญที่เราจะต้องออกมาดำเนินการ ในวันที่สิบเก้าที่เราจะประชุม และใครอยากเข้าไปร่วมก็เชิญนะฮะ แต่ไม่ใช่ไปถึงแล้วมีข้อแม้มาก ทำไมจะต้องเอาบัตรประชาชนทำไมจะต้องแสดงตัวแสดงตนผมให้กำลังใจอยู่ข้างหลังถ้างั้นก็อยู่ข้างหลังไม่ต้องออกมา เราไม่ต้องการคนอย่างนี้ฮะ เวลานั้นเราก็โอ้โห ผมเต็มที่อย่างนั้นอย่างนี้แต่พอเอาจริงเอาจังแม่งไม่เอา ไอ้อย่างนี้ไม่ต้องการครับ เราไม่ต้องการคนดีแต่พูด เราไม่ต้องการคนดีแต่ปากนะแต่ไม่กระทำอะไรเลย นะอย่างนี้เราไม่เอาครับ เอาไปก็ไร้ประโยชน์ นะฮะ และปัญหาจริงๆที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะพ่อแม่พี่น้องประชาชนโดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยจะต้องตระหนักฮะไม่ใช่ไปเข้าข้างต่างด้าว ว่าปัญหาของตัวเองนั่นแหละคือปัญหาหลัก ที่เราต้องการที่จะแก้ไขให้ ถามว่าทำเสร็จแล้วเราได้อะไรเราไม่ได้อะไรด้วยหรอกครับ แต่เราได้ความภาคภูมิใจว่านั่นคือการวางอนาคตให้ลูกหลานเหลนโหลนของเราในวันข้างหน้า ที่จะต้องไม่ตกเป็น ทาสใต้อุ้งตีนต่างด้าว นี่คือความตั้งใจของกระผมเต่านินจาของคุณชัชวาลและของพ่อแม่พี่น้องที่ได้ร่วมแรงร่วมใจกัน นะทั้งในนามของ กลุ่มพิทักษ์ชาติราชบัลลังก์และในนามของกลุ่มอื่นๆที่จะร่วมกันในวันที่สิบเก้านี้ครับ